เราก็บอกว่ารายได้โต แต่คำถามว่าโตอ่ะมันโตแบบ โตควรจะโตมากกว่านี้ไหม เพราะอะไรครับจำได้ไหม PPE มันวิ่งเร็วมากใช่ไหมครับ แต่อันนั้นก็ต้องกลับไปดูว่าที่โตใน PPE อ่ะมันโตในตัวไหน ถ้ามันโตในตัวที่ยังไม่พร้อมใช้งาน เราก็ห้ามไปโทษบริษัท ก็คือมันก็เป็นอาการแบบนั้นไหมเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณไปสร้างโรงงานพลังงานหมุนเวียนน่ะ คุณลงไปใน PPE วิ่งจูดรายได้ยังไม่มาจนกว่าจะ COD ทนทันปะ สำหรับบริษัทนี้ผมเชื่อว่าสภาพคล่องไม่ใช่ประเด็น แต่ที่ผมยกตัวอย่างไปก่อนเบรกก็คือว่าถ้าคุณมี operating cash flow เพิ่มขึ้นจากการที่คุณชะลอการจ่ายหนี้ อันนี้ผมว่ามันเป็นการเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับซื้อเวลา เข้าใจคำว่าซื้อเวลาไหมแต่ว่า ใช่ extend หนี้ไปแล้วงวดหน้าต้องจ่ายไหม มันก็ต้องไง ถูกไม่ถูก นั้นถ้า OCF เนี่ยมันจะ strong จริงๆอ่ะมันคงต้องมาจาก performance ถูกไม่ถูกครับ และต้องมาจากการทำไมครับ ระบายสต็อกขายแล้วก็เก็บเงินให้ได้ ทันไหมครับ อันนั้นคือสิ่งที่แพนจะบอก คำถามต่อไปก็กลับมาที่น้องเบียร์เนาะน้องเบียร์ตอนนี้มี 31 บาทใช่ไหม เราไปทำอะไร เบียร์ก็บอกว่าอาจารย์คะ จากที่อาจารย์ให้ extract ข้อมูลน่ะ14 บาทมาอยู่ที่กิจกรรมลงทุน แล้วก็ 7 บาทอยู่ที่กิจกรรม financing ถูกไหมถูกครับ คราวนี้ 14 บาทที่อยู่ใน investing อ่ะ พร้อมนะครับ ผมจะให้คุณตอบผมว่า investing 14 บาท คือตัวไหนเชิญครับ ดู operation ดู operating ปั๊บผมดูกิจกรรมอื่นเบาเลย ใช่ป่ะ อ่ะ เริ่มอ่านได้แล้วใช่ไหมครับ อะไรครับ ที่ดินอาคารและอะไรครับ อุปกรณ์ คุณเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยตัวเดียวแทบจะอธิบายได้เกือบทุกตัว อีกตัวหนึ่งที่ตามมาก็คือจ่ายเงินสดจ่ายเจ้าหนี้เพื่อซื้ออาคารและอุปกรณ์ จริงๆแล้ว 2 ตัวเนี้ยหลักๆก็คือ PPE นั่นแหละ จริงปะ แสดงว่าปีที่แล้วก็ใช่ไหม ก็ใช่ แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ2ปีอ่ะเดลต้ามีการลงทุนเพื่อการเติบโต ถูกไม่ถูกครับ ปีแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 11 ประมาณ 11,000 12,000 ล้านใช่ไหม ปีนี้อีกเท่าไหร่ครับ 14,000 15,000 ทันอาจารย์ไหม ก็ feeling ครับ คนอ่าน ปีแล้วเธอก็ลงประมาณ 12,000 ล้าน ปีนี้เธอก็ลงประมาณ 14,000 แล้วรายได้โตเท่าไหร่ทันไหม นั่นนะก็คือมันเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ โอเคนะรายได้โตเท่าไหร่ครับบอกว่า แล้วดูซิรายได้เธอโตได้เท่าไหร่ ถูกไหมเราก็บอกว่ารายได้โต แต่คำถามว่าโตอ่ะมันโตแบบ โตควรจะโตมากกว่านี้ไหม เพราะอะไรครับจำได้ไหม PPE มันวิ่งเร็วมากใช่ไหมครับ แต่อันนั้นก็ต้องกลับไปดูว่าที่โตใน PPE อ่ะมันโตในตัวไหน ถ้ามันโตในตัวที่ยังไม่พร้อมใช้งาน เราก็ห้ามไปโทษบริษัท ก็คือมันก็เป็นอาการแบบนั้นไหมเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณไปสร้างโรงงานพลังงานหมุนเวียนน่ะ คุณลงไปใน PPE วิ่งจูดรายได้ยังไม่มาจนกว่าจะ COD ทนทันปะ มันก็ต้องเข้าใจ nature ธุรกิจเหมือนกันเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวต้องไปอ่านหมายเหตุว่าตกลงแล้วไอ้ PPE ตัวไหนแน่ทันไหม แต่ตอนนี้เห็นชัดไหม spending ไปที่ไหนครับเราไม่ได้ไปลงทุนทางเลือกอื่นไม่ได้ไปซื้อหุ้นกู้ไม่ใช่เราไปลงทุนอยู่ในสินทรัพย์เพื่อการเติบโตตัวเดียวคือ PPE เพราะฉะนั้นเราได้ภาพละ ตูไปลงทุน31บาทลงทุน14บาทถูกไหมเงินเหลืออยู่17ถูกไหมถูกครับ17บาทที่เหลืออยู่มันทำอะไรครับอ๋อมาจ่ายไปแค่7กว่า7กว่าคืออะไรครับ financing เชิญอ่านเลยครับ ไม่น่ายากเนาะอะไรครับ เวลาอ่านตรงนี้อาจารย์จะสอนเทคนิคนิดนึงนะครับ อ่านเป็นคู่ อันนี้มัน รับจากการกู้ คืนกู้อ่านพร้อมมันต้องอ่านไปด้วยกันทันไหม ทันไหม net effect กู้หรือชำระครับ net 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 ชำระ เท่าไหร่ครับ 3,000 ล้านใช่ไหมประมาณนั้นปีแล้วอะ net คืออะไร ปีแล้ว net คือกู้ถูกไหมแต่ปีนี้ net คือชำระทันไหมเราไม่ควรอ่านบรรทัดเดียวเพราะว่าบรรทัดหนึ่งมันคือไหลเข้าบรรทัดหนึ่งคือไหลออกทันไหมถ้าเจอแบบนี้ต้องอ่านเป็นคู่ ทันไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวแรกตัวที่2คือตัวนี้ถูกต้องไหมครับปันผล ถ้าอ่านปั๊บคุณบอกเลยครับปี67ไหลออกเนี่ยมี2สาเหตุเท่านั้นแหละคือ ชำระเงินกู้กับปันผล ทันไหม ถามว่าเขามีปัญญาจะปันไหมอะกำไรเขามีไหม กำไรสะสมมีไหมเงินสดเขามีไหม ทำไมอะฉันจะปันอะทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปปีที่แล้วเป็นไงปีแล้วก็ปันแล้วก็กู้ส่วนหนึ่งก็มาใช้งานแต่ปีแล้วดูแล้วสถานการณ์ปีนี้ดีกว่าใช่ไหมครับ งั้นบอกอาจารย์ได้ไหมครับว่าสรุปสุดท้ายอะครับถ้าจะเล่าเรื่องราวสั้นๆว่าตกลงแล้วกิจการเอาเงินไปทำอะไรเหมือนที่ถามน้องเบียร์ กิจการมีเงินสดเหลือจากการดำเนินงานใช่ไหมกิจการก็เลยเอาเงินไปลงทุนและชำระหนี้และปันผลจบ แล้วเงินยังเหลือไหม เหลืออีกเท่าไหร่ครับ
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
8,000 ล้าน 8,000 ล้านที่เหลือเนี่ยมีคุณภาพไหม มีเพราะมาจาก operation ทันไหมครับอ่ะคราวนี้จากตรงนี้นะ หน้าถัดไปจะเข้าไปที่หมายเหตุ โอเคไหมครับคำถามปูน
ถามนิดนึงถ้าจะไปซื้อหุ้นคืนนี่มันจะไปอยู่ตรงไหน
อยู่ใน financing ครับ
Financing
มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับมันจะอยู่ใน กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินแล้วจะมีบรรทัดเขียนว่าจ่ายซื้อหุ้นคืน และตัวเลขก็จะเป็น negative คือไหลออก
แล้วพอได้หุ้นคืนจะไปอยู่ตรงไหนก่อนครับพอหุ้น
ถ้าได้หุ้นคืนเดี๋ยวแป๊บนึงนะซื้อหุ้นคืนหมายถึง
ตอนที่จะล้าง
balance sheet ใช่ไหม
ใช่
balance sheet นะครับเวลาคุณซื้อหุ้นคืนใช่ไหมครับเงินสดคุณจะลด ถูกไหมครับแต่ทุนคุณก็ต้องลดเพราะว่าวันนี้ outstanding มันหายไป มันจะเป็นตัวเลขบรรทัดหนึ่งมันเขียนมันจะเป็น negative หุ้นซื้อคืน ทันไหมครับติดตัวเลข negative ให้เห็นมันจะเป็นหุ้นซื้อคืนติดวงเล็บไป deduction ของตัว equity
อยู่ส่วนเปลี่ยนแปลงคือหุ้น
ไม่ครับอยู่ใน balance sheet เลยหนึ่งบรรทัดเลยเขียนว่าหุ้นทุนซื้อคืนแล้วก็มีตัวเลขติดลบ แปลว่าเราซื้อหุ้นคืนมา hold เอาไว้ hold back
ครับ แล้วตอนที่จะ dissolve มันหายไป
หายไปแปลว่าคุณจะหายไปด้วยการที่เอาหุ้นทุนซื้อคืนนั้น จำหน่ายออก ทันปะปูนซื้อหุ้นคืนเงินสดก็ลดลงทุนก็ลดแต่ลดอันนี้เพราะเรา hold back เอาไว้ แล้วปูนก็เอาหุ้นตัวนั้นน่ะจำหน่ายออก เพราะฉะนั้นเงินสดก็จะไหลเข้าไอ้ negative ตัวนี้ก็จะหายไปเพราะเราออกจำหน่าย
แล้วจำหน่ายอ๋อโอเค
อย่าลืมนะอย่างนี้ครับหุ้นน่ะอยู่ในตลาด100หุ้นมันอยู่ใน equity อยู่แล้วใช่ปะถ้า100หุ้นซื้อกลับมา20งบมันจะแสดง100ลบ20มันก็เหลือ80ถูกไหมแต่ถ้าเอา20ออกไป20ตัวนี้ก็จะหายไปก็เหมือนกับหุ้นก็เพิ่มขึ้น ทันไหมครับจริงๆแล้วมันคือ outstanding เหมือนเดิมคือ100มันกลับไปจุดเดิม
ถ้าต้องไปลดทุนออกในกรณีเอาออกไปเลยนะหมายถึงว่าล้าง
ไม่ อ๋อถ้าเคสนั้นคือซื้อหุ้นคืนแล้วแล้วก็ผ่านเวลาไปมันจะมีกำหนดเวลาของตลาดเนาะ
ครับ
แล้วยังไม่สามารถที่จะออกจำหน่ายได้ต้องลดทุน ลดทุนปั๊บมันก็ต้องเอาลดทุนก็คือพูดง่ายคือ ยกเลิกคือเอาตรงเนี้ยเอาไอ้ตัว20ตรงเนี้ยครับ
ที่ติดลบอยู่เนี่ยลด
ออกไปเลย
ออกไปเลย
ใช่มันคือลดทุนไปเลย ก็คือล้างออกไปเลย คราวนี้จะหายอย่างถาวร
ซึ่งต้องรอเวลาเท่านั้นหรือเรา
มันมีเงื่อนไขครับผมจำไม่ได้ว่า 2 ปีหรืออะไรสักอย่างปกติหุ้นทุนซื้อคืนเนี่ยซื้อคืนมาปั๊บจะจำหน่ายได้ต้องผ่าน 6 เดือน แต่จาก 6 เดือนแล้วมันจะมีกำหนดว่า 2 ปี ถ้าเลย 2 ปีหรือตัวเลขอันนี้จำไม่ได้นะ ประมาณปีเท่านี้ถ้าเกิดเกินจากตรงนี้นะ แล้วคุณยังไม่สามารถทำอะไรตรงนี้ได้นะ เช่น ไม่เอามาขายออกไป หรือไม่เอามาปันผล หรือไม่เอาไปทำอะไรแล้วแต่ share based payment อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องยกเลิกมัน ก็คือจะกลายเป็นถาวร ครับ
ขออีกนิดหนึ่งอย่างแล้ว share based payment ในกรณีที่เป็น
ครับ
cash flow มันเป็นยังไงเพราะสุดท้ายมันต้องแปลงสภาพ
share base ขึ้นอยู่กับว่าอันนี้ยากละเดี๋ยวนะฮะ share base เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณให้หุ้นกับพนักงานหรือ management ด้วยแบบไหน share base จะมี 2 แบบ คือให้หุ้นไปเลย กับอีกอันหนึ่งคือให้เงินสด แต่เงินสดไป base on ราคาหุ้นหรืออ้างอิงกับหุ้น ทันไหมครับ ถ้าคุณให้เป็นหุ้นซึ่งปกติเขานิยมกัน เช่นพวก stock option เพราะฉะนั้นเวลาคุณให้หุ้นไปปั๊บเนี่ยมันจะเกิดค่าใช้จ่าย ถูกไหมครับ เพราะถือเป็น employee benefit พอค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นปั๊บ เราจ่ายเงินไหม เราไม่ได้จ่าย เราให้หุ้นเนี่ย equity มันจะเพิ่ม ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นนึกภาพงบดุลนะครับ เราออก share base ปั๊บ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ฉันก็มี equity เพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น equity มันก็ลด มันเหมือนกับกระเป๋าซ้ายของ equity ลด กระเป๋าขวา equity เพิ่ม ทันไหม มันก็เลยนัวๆอยู่ในนั้นแหละ มันก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใน equity ยกเว้นแต่ว่าเรื่องของ effect ของภาษีนิดนึง ถูกไหมครับ แต่ที่แน่ๆคือคุณทำ share base ปั๊บกำไรคุณจะหาย เพราะถือว่าเป็น employee benefit ทันปะ
แล้วในงบกำไรขาดทุนไปอยู่ตรง
มันจะเป็นค่าใช้จ่ายบริหาร แต่เราจะไม่เห็นหน้างบกำไรขาดทุนว่ามีค่าใช้จ่ายตัวนี้อยู่ แต่มันจะอยู่ใน admin expense แต่ถ้าคุณไปดูงบกระแสเงินสด มันจะติด reconcile อยู่ตรงนี้ครับ มันจะติดอยู่ในโซนสีฟ้า มันจะเขียนว่า share based payment
บวกกับ
ใช่ โอเคปะนะครับ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ